วิธีการการที่จะ จำหน่ายสติกเกอร์ส่วยนี่นะครับเขาก็จะมีตำรวจ ระดับ ชั้นล่างนะครับก็ตั้งแต่ในสิบ ในดาบในจ่าอะไรอย่างนี้ต่างๆก็จะมาเรียกรถ ให้จอดแล้วก็จะให้เบอร์โทรศัพท์เราบอกว่าให้โทรไปเคลียร์กับเจ้านายเขา เราก็ไม่รู้ว่าเจ้านายไหนครับมีแต่เบอร์โทรศัพท์ นะครับเราเสร็จแล้วเราก็บอกว่าในองค์กรของสหพันธ์เราไม่มีการเคลียร์ พอเราบอกอย่างนี้ปั๊บเราก็จะถูกกดดันมาตลอดแล้วครับรถหนึ่งคันเนี่ยจะเดินตรวจ รอบรถมีความผิดหมดเลยแล้วแต่ที่เขาจะตั้งมาท่านดูสิครับว่าไฟลาวบนหลังคาของรถบรรทุกเขากำหนดไว้ที่ห้าดวงเขาเรียกว่าไฟรสพ แต่ ขณะนี้เองเนี่ยบางที่รถที่ออกผลิตมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นรถที่ทันสมัยแล้ว เขาสามารถที่จะติดไฟเพื่อป้องกันอุบัติเหตุได้ก็เพิ่มมาอีกสักสองดวงท่านรู้ไหมครับว่าถูกตำรวจออกใบสั่งครับแค่ไฟสองดวงนะครับเสียห้าพัน ฐานที่เราไม่เข้าไปร่วมกลุ่มกับเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราในนามขององค์กรสหพันธ์เนี่ยเราต่อสู้เรื่องนี้มาตลอดเราไม่ยอม นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่าความหลากหลายของสติ๊กเกอร์มันมีหลายรูปแบบ นะครับ มีหลายรูปแบบครับ